สบายดีพี่น้องกับทักทายสบายดี FC เบิดสุขุสุคนพบพ้อกับช่องปูนาสาวลาว มื้อนี้ก็ออกมาไฮ่มานาคือเก่าเนาะพี่น้อง แล้วเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้ว เอื้อยดาวเพิ่นก็โทรรถปั่นข้าวมาปั่นข้าว โทรมื้อนี้ก็มามื้อนี้เนาะ รถปั่นข้าวถือว่าไวเติบพี่น้องเอ้ย แต่ว่าแฮงงานรถปั่นข้าวทีมงานของเพิ่นน่ะมาคนเดียวเนาะทุกคน เฮาก็เลยจำเป็นต้องออกมาขนข้าวซ่อยกันเนาะ ปั่นข้าวหั้นนะพี่น้อง เขตนี้มี ส่วนหลายมีแต่เป็นแนวนี้เนาะ ส่วนหลายคนงานของเพิ่นจะบ่หลายคือเขตทางทุ่งทางบ้านของสะปูนะพี่น้อง ข้าวก็เนาะ บ่น้อยบ่หลาย รถปั่นข้าวทางนี้ถอดคอออก ผู้ว่าก็อยู่ผู้เนาะทุกคน
จื้อนั่นแหละ บ่ได้ซื้อ
ก็ได้สิไปซื้อยากเลยอยากรู้ก็ได้
อดใจรอ เบอร์แห้งอันนั้นแน่ เบอร์แห้งเสียอีหยัง
เปาไอ้คือบ่เอามาจอกคันอยู่อันนั้นน่ะ จอกเอามาติ
ลงทะเบียนได้เบอร์
คือเบอร์ปกไปคือกันเนาะ
ซูเปอร์รถคนหนึ่ง กรรมกรก็บ่มี มีแต่แรงงานเจ้าของเอง บ่มีกรรมกร มีแต่เจ้าของนาเอง
กรรมกร ไปส่งกรรมกรเข้าโรงเรียนก่อนนะ
ไปกับ 11 โมงจังมา พยายามที่แนวแล้วก็กลับมาก่อน
แม่กรรมกรอีสานแม่
เพราะนั้นแหละมัน
แม่มันน่ะ
จักสิจักชั่วโมงเด้อ จังสิแล้วนี่ กองข้าวกองนี้
เหี่ยบ่ โอ้ย แล้วมันจะขับ
ใส่พร้อมเหี่ยพร้อมเนาะ
มันประหยัดน้ำมันอะไรอย่างเงี้ยนะ
เท่ดี บ่อนใส่น้ำมันนี่ หาใส่บ่ได้แล้วนี่เนาะ
แล้วก็บ่เสือติ
เจ้าของปั๊มน้ำมันแล้วว่านี่เนาะ
เอาไปก่อน
เอาไปปรุง เอาไปปรุง เอาแตงอ่อน เอาแตงอ่อน เอาไป
<laughs> เรื่องพี่ไปนะ
ใส่น้ำเพิ่มบัด ใส่น้ำมันนี่ก็เหลือน้ำ
กินทั้งน้ำกินทั้งน้ำมัน
ไม่จักกินตั้งน้ำจักกินตั้งมันจักก็ได้โอ้คนก็ยังกินข้าวกินน่ะ
อนาคต
กินเจ้าของเนาะ
กินให้จักกินละคนกินอีก งบดีกว่าเอ้า เข้ามันถึง ได้แล้วมัน ว่าจะแอดดูก็ยังนี้พอ
ก็จะขึ้นไปทางเทิง ຈົນຮອບແລງແຫຼະ กินข้าวกินน้ำแหละทุกคนเอ้ย ยังบ่ทันแล้วอยู่ แล้วแล้วค่ำพอดี ได้ข้าว60ปลายสอบ จนมืดจนค่ำ ทางนี้มีแต่มัดปากมัดจุกเลยก็เอาขึ้นเล้าเลยทุกคนเลย เบ็ดเสร็จ แล้วเรียบร้อย ทางนี้เขาบ่ได้เอาเข้ามีแต่เอาเงินจ้างเอา กระสอบ10ปลายพัน เอาล่ะพ่อแม่พี่น้องคลิปสปูมาฮอดนี้ก็สิขอหยุดไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเด้อพ้อกันคลิปหน้าฝากพ่อแม่พี่น้องไปกดไลค์กดแชร์ ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้สปูได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปในเด้อสบายดีพี่น้อง